ไหลหัวไหล่จะล้าครับพลังมันจะลดน้อยลงไป
โอ้ยซ้ายมาอีกแล้วครับ เตะฝังแข้งเข้ามาเอาละครับพยายามจะเตะไปที่บริเวณท่อนแขนขวาครับของคิริว ง้าง วางด้วยแข้งซ้าย
แข้งซ้ายนี่มาเร็วกว่าเสียงครับบังไม่ทันครับพี่เลียวจนปัญญาจริงๆครับรับแข้งซ้ายตลอด
เอาละครับตบด้วยซ้ายเข้ามาอีกครั้งครับและหมัดชุดของคิริว นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ยังประมาทไม่ได้ครับจิ้มลำตัว ลากมาฟันด้วยศอกซ้ายวางด้วยแข้งเติมมา
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai. And now let's move on to our third fight, Thailand versus Russia.
Introducing our Russian warrior, he fighting out of the blue corner tonight, training out of Max Muay Thai Gym here in Chonburi with professional records of 48 fights and 27 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Kirik Smirnov.
Ladies and gentlemen, introducing a Russian warrior fighting out of the blue corner. He's running at Max Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, Kirill Smirnov. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Roi Et Province, 22 years of age, training at Ayutthaya Fight Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Tinung Ayutthaya Fight Gym.
And entering the ring right now is your Thai fighter, coming from Roi Et Province, training out of Ayutthaya Fight Gym, 22 years of age. Let's hear for Tinung Ayutthaya Fight Gym.
โอ้โหท่านผู้ชมครับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่ามวยชกได้มันสนุกจริงๆผ่านไป2คู่แตก1แล้วก็คว้าเงินรางวัลพิเศษไปอีก1คู่ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่3ของรายการแม็กซ์มวยไทยกันแล้วครับนักชกในมุมน้ำเงินครับหมีขาวพันดุจากรัสเซียครับคิริล สมินอฟครับนักชกในวัย28ปีจากรัสเซียสูง 168 เซนติเมตรครับ ฝากผลงานเอาไว้ที่นี่2ไฟต์ครับแพ้1ชนะ1ครับล่าสุดชนะสอนพิษณุปุ๋ยโฟร์แมนไปอย่างเร้าใจเลยทีเดียวครับสังกัดค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิม ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ ที่1อโยธยาไฟท์ครับหรือว่านายบัณฑิตเล่าเรื่องครับจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในวัย 22 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับมาชกที่นี่2ครั้งชนะ1เสมอ1จากอโยธยาไฟท์ครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ และกรรมการผู้ชี้ขาดครับ เป็นกรรมการชัยนาทหารวิเศษ สรีระรูปร่างใกล้เคียงกันเลยท่านผู้ชมครับ โอ้และที่สำคัญครับเป็นประเภทหนักแรงครับทางด้านเจ้าคิริว ล่าสุดนั้นเล่นงานเจ้าสอนพิษณุนี่ถึงกับขาลากเลยครับ จังหวะเตะเจาะยางของเขาครับแล้ววันนี้ได้เพื่อนร่วมค่ายครับ ชาวจีนครับหลิวชุนลิ่วครับ เอาละครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับเป็นพญาหนอนครับ กสะเพาทองขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ เป็นเทรนเนอร์คู่ใจแล้วครับ แล้วก็เป็นผู้ดูแลค่ายมวยอโยธยาไฟท์ยิมครับ ในอดีตเนี่ยหากย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เจ้าคิริวเนี่ยเคยปะทะกับระดับแสงมณีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ถือว่ากระดูกมวยไม่ธรรมดาครับ ปะทะกับนักชกเบอร์ต้นๆมาแล้วมากมายหลายคนด้วยกันเอาละครับทักทายก่อนเลยคิริวล่างสลับบนครับ
นะครับซ้ายกับขวาอีกหนึ่งคู่ครับ ที่หนึ่งพยายามจะเดินจี้เข้าหาตบด้วยซ้ายครับคิริวไม่ยอมตกเป็นเป้านิ่งครับดูครับ ต้องระมัดระวังหมัดให้ดีการอย่าตกท่านผู้ชมไปด้วยขวาครับแล้วผลักออกมาแล้วมาเป็นชุดเลยครับคิริว
นี่แหละครับต่อยแบบมวยไทยสมัครเล่นครับโจมตีเร็วฉากออกพยายามไม่เป็นเป้านิ่งครับ
อาศัยฉาบฉวยครับฮุกซ้ายตบเข้ามา พยายามจะง้างนี่ครับมาอีกครั้งครับหมัด 1-2 ของคิริวแล้วเล่นงานไปที่ฐานล่าง ครั้งที่แล้วก็เผลอเป็นเตะเจาะยางครับ เล่นงานจนสอนพิษณุถึงกับขาลากเลยทีเดียว นะครับเสียบด้วยซ้ายครับที่หนึ่งตักคุบในแล้วครับ ต้องรีบคว้าครับอยู่ห่างไม่ได้ครับ ตีด้วยเข่าขวาครับทางด้านที่หนึ่ง
ประเภทเขาในอาชีพครับที่หนึ่งเป็นน้องชายของยอดทวนทองวีระมโนกุลหรือว่ายอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ เข่าในปล้ำตีนี่ล็อกในเหนียวหนึบ
เสียบด้วยซ้ายครับ พี่น้องนั้นชกสไตล์เดียวกันเลยครับแต่ตอนนี้กรรมการชัยนาทวิเศษเบรกเกมครับ แล้วหันไปเตือนที่คิริวครับ ถอยเยอะเกินไปหน่อยครับ นะครับเปิดฉากมาหัวด้วยซ้ายทันทีครับที่หนึ่งแล้วเสียบด้วยซ้าย ขวางหน้าเอาไว้เอาไม่อยู่ครับคิริวตบด้วยซ้ายแล้วโดนศอกของทางด้านที่หนึ่ง
นี่แหละเติมเกมไปเร็วที่หนึ่งวันนี้อยากจะเป็นที่หนึ่งสมชื่อครับไม่อยากเป็นที่สองขยับจี้ไปที่มุมน้ำเงินจับในได้ก็ยังปล้ำตีไม่ค่อยได้ครับ
แต่ว่าการที่จะพุ่งเข้าหาที่วงในนั้นต้องระมัดระวังหมัดของคิริวให้ดีครับนะครับซ้ายยาวๆขยับเข้ามาคิริวทิ้งด้วยหมัดขวาเคลี้ยงเข้ามาไม่โดนครับเล่นงานไปที่ฐานล่างอีกครั้ง ปักหลักไม่ถอยแต่ดูครับลูกเสียบแทงยาวๆของทางด้านที่หนึ่งครับ
นี่นะครับ
แทงเป็นเข้าครับ
แทงไม่ต้องจับครับที่หนึ่งจับในได้เอาแล้วครับโดดล้มตัวขึ้นมาเหมือนกันต้องระวังนะครับจังหวะสองแรงบวกอันตรายเหลือเกินครับ
โอ้โหและศอกซ้ายดอกนี้ครับ มาพุ่งเข้ามาฟันเต็มบริเวณโหนกแก้มขวาของคิริวเลยครับ
แต่ยังเหนียวครับคีริวไม่มีบาดแผลครับจังหวะนี้
ครับเสียบด้วยซ้ายคิริวเล่นงานฐานล่างอีกครั้งเจอศอกซ้ายอีกครั้งครับ แล้วพยายามจะล็อกคอตีเลยครับทางด้านที่หนึ่ง
นี่นะครับเครื่องหมายการค้าของที่หนึ่งครับล็อกสะพายแร่งล็อกในเหนียวๆแบบนี้แหละครับเครื่องมือทำมาหากิน
แต่นี่ครับต้องผลักออกครับแต่ซ้ายมาอีกแล้วครับ จับในได้ล็อกเอาไว้ตีด้วยขวาครับทางด้านคิริว โอ้โหมีทั้งแข้งมีทั้งเข่าครับทางด้านที่หนึ่ง นะครับคิริวพยายามจะแหย่ซ้ายวัดระยะทิ้งด้วยหมัดขวา แล้วเสียบทันทีครับที่หนึ่งจับในตียัดเข้ามาอีกครั้งครับด้วยเข่าซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ เบรกกันไว้ก่อนครับกับความมันบนเวทีมาดูความเร่าร้อนกันต่อ นี่คือ Max Ring Girl 2019 ครับ ก็จะมีน้องๆสาวๆสวยๆครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างสีสันและบรรยากาศให้ระอุขึ้นไปอีกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่ที่3ของรายการยกแรกที่ผ่านมาทางด้านที่1ก็พยายามจะเปิดเกมโดยเฉพาะจังหวะวางแข้งซ้ายแล้วเสียบซ้ายยาวๆแบบนี้ครับ ดูครับแต่ว่าคิริวก็มีอาวุธหนักครับเป็นประเภทเรือเกลือครับถึงแม้ว่าจะช้าแต่หนักครับ เตะซ้ายเข้ามาแล้วพยายามจะปักด้วยศอกอีกครั้งครับทางด้านที่1เอาละครับยกที่2ลุยต่อครับ
มาชมกันเลยครับคิริวเดินหน้าเข้าหาครับฝ่าดงแข้งซ้ายเข้าไปเอาละครับแข้งซ้ายบนมาที่หนึ่ง
ครับแย่ซ้ายวัดระยะแม่กล้าที่จะโยกเย้ายวนจริงๆครับคิริวแข้งขวาอัดเข้ามา เล่นงานไปที่ฐานล่างแล้วตบด้วยฮุกซ้ายนี่ครับต้องเลือกแล้วครับคิริว อาศัยความแม่นให้ได้นะครับแต่ว่าโดนซ้ายก่อนครับ
ที่หนึ่งนี่เตะไปที่หัวไหล่ครับเตะไปเรื่อยๆนี่ไหล่หัวไหล่จะล้าครับพลังมันจะลดน้อยลงไป
ซ้ายมาอีกแล้วครับ เตะฝังแข้งเข้ามาเอาละครับพยายามจะเตะไปที่บริเวณท่อนแขนขวาครับของคิริว คิริวพยายามจะจิ้มลำตัวทิ้งด้วยหมัดบ้างครับ ใช้ซ้ายค้ำไว้ ซ้ายยาวๆอีกแล้วครับทางด้านที่หนึ่งเสียบ โอ้นี่ครับเน้นเน้นเนื้อเนื้อครับน้ำไม่เอาเลยครับทางด้านที่หนึ่ง
นี่นะครับคิริวนี่ขวาตอนนี้ต่อยไม่ได้เลยครับต้องเน้นหมัดซ้ายเข้ามาพยายามเกี่ยวไม่ล้มอีกครับอ้าวมีหมัดขวาจิ้มมาเอาละครับเริ่มออกหมัดได้ครับทางด้านคิริว
เอาละครับล็อกไว้ตีด้วยขวาครับทางด้านที่หนึ่ง เล่นงานเข้าไปบริเวณสีข้างครับ ออกมายกนี้อาศัยความฉาบฉวยเลยครับ หุกขวาเข้ามาเติมด้วยแข้งซ้าย คิริวตัดสินใจช้าไปครับ ดูครับ เป็นที่หนึ่งเลยครับที่ชิงจังหวะออกก่อนครับนะครับไล่เข้ามาที่หนึ่งง้างวางด้วยแข้งซ้าย
แข้งซ้ายนี่มาเร็วกว่าเสียงครับบังไม่ทันครับคิริวจนปัญญาจริงๆครับรับแข้งซ้ายตลอด
เอาละครับตบด้วยซ้ายเข้ามาอีกครั้งครับและหมัดชุดของคิริว นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ยังประมาทไม่ได้ครับจิ้มลำตัว ที่หนึ่งพยายามจะเดินหน้า เอาละครับคิริวเล่นงานฐานล่างอีกครั้งครับแล้วตบด้วยฮุกซ้าย แค่พยายามจะเคาะตลอดครับ
ก้าวเข้ามารับแข้งซ้ายแต่ยังมีหมัดคอยบวกคอยโต้ครับคิริวยังมีพิษสงครับอย่าประมาณเด็ดขาดครับที่หนึ่ง
เดินต้องเดินให้จริงครับ และต้องมีความต่อเนื่องด้วยนะครับคิริว ที่หนึ่งโยก ถีบด้วยขวาครับ เอาละครับโยกมาจิ้มด้วยหมัดซ้ายคืน ดักจังหวะเลยครับแล้ววางด้วยแข้งซ้ายหัวเข้ามาเอาเลยครับคิริวก็พยายามจะลงล่างสะสมไปเรื่อยเช่นกัน
จังหวะต้องแลกครับต้องวัดได้ว่าเสียไปเลยไม่ลีลอไม่ได้ครับเดินเข้าล่องแข้งต้องเดินตัดเอาแล้วครับกรรมการเบรกเกม
โอ้เอาเลยครับโดนเตือนแล้วครับธนาที่หนึ่ง ตั้งรับจับทางเยอะไปหน่อยครับเอาละครับพุ่งเขาเสียบก่อนครับ แล้วเดินหน้าซ้ายยาวเข้ามาคิริวพยายามจะบวกด้วยฮุกซ้าย
เป็นการลงทุนนี้ดูว่าจะถึงจุดคุ้มทุนหรือเปล่าครับคิริวรับแข้งซ้ายไปก่อนแล้วผ่อนทีหลังครับ
ไม่บังเลยครับแข้งซ้ายของธนาที่หนึ่ง เอาละครับคิริวโยกมาฮุกซ้ายตบไม่โดนครับแล้วจิ้มด้วยขวาเติม ที่หนึ่งพยายามจะอาศัยลูกล่อลูกชนวางซ้ายอีกที เอา จังหวะนี้สองจิตสองใจไปหน่อยครับคิริว
นี่นะครับที่หนึ่งมีขวาคอยวัดระยะวัดไปเรื่อยหาจังหวะวางแข้งซ้ายพักแป๊บเดียวครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไป2ยกครับ กำลังติวเข้มกันอย่างหนักครับสำหรับทีมงานแม็กซ์มวยไทยยิม ก็พยายามจะติวเข้มเน้นให้คิริวพยายามจะเดินออกหมัดและขยันมากกว่านี้ครับ ส่วนทางด้านที่1ครับยกที่ผ่านมาโดนเตือนไปในช่วงท้ายเกมครับทำให้ต้องเปลี่ยนแผนเปิดเกมเดินเข้าหาครับ ดูครับหมัดชุดก่อนครับทางด้านคิริวแต่ระบบการตัดสินใจเหมือนจะช้ากว่าครับเพราะง้างปุ๊บเนี่ยทั้งแข้งซ้ายและเข่าซ้ายของเจ้าที่1ถึงทันทีครับ เอาละครับตอนนี้เดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ คู่หน้าห้ามพลาดครับคู่รองของรายการนนทลิกเคซ่ายิมกับแตวแฟนไทยเงินจากเนเธอร์แลนด์รอท่านผู้ชมอยู่ครับเอาละครับเสียบซ้ายก่อนครับทางด้านที่1 เปิดเกมทันทีเลยครับ
นี่นะครับ เปิดฉากมาไม่ปล่อยเวลาให้เสียโอกาสครับเดินหน้าต่อไปที่หนึ่ง ขวาวัดระยะซ้ายเสียบ
โอ้แต่ปุ๊บแทงปั๊บครับไม่ต้องเสียเวลาเกาะหรือแต่งตัวนานเลยครับ เอาละครับ ง้างมาเสียบซ้าย ล็อกในที่หนึ่งเด้งตีแม่คิริวหนีไม่ออกเลยครับ
นี่ครับหนีไม่ออกมีตุ้ยลำตัวครับทางด้านคิริวจินตนาการเริ่มหมดไปครับตอนนี้เอาแล้วครับมีตวัดหมัดมาสู้มาจังหวะจับได้ที่หนึ่งกับตัวหน้าบ้านตัวเองครับ
นะครับฟันด้วยศอกซ้ายแล้วตีเหน็บเข้ามาอีกครั้งครับ แต่ว่ายังไม่ชัดเท่าไหร่ครับกรรมการชัยนาทต้องแยกออกมาตั้งเกมกันอีกครั้ง เอาละครับซ้ายยาวๆ พุ่งเข้ามาปักด้วยศอกถึงตัวอีกแล้วครับเสียบด้วยซ้ายบวกเลยครับทางด้านคิริว เอาละครับมีหมัดมีศอกครับที่รออยู่ครับ
ไม่ยอมครับ ยังมีโอกาสยังมีฤทธิ์มีเดชครับหมัดศอกของท่านคิริว จับจังหวะได้ดีๆหาโฟกัสเจอนี่ชนะได้เหมือนกันครับเอาละครับ ยังมีโต้ยังมีเถียงครับทางด้านคิริว
ขยับมาแย่ซ้ายมาก่อนวัดระยะครับดูครับแต่จังหวะวัดระยะของคิริวครับก็โดนแข้งซ้ายที่หนึ่งเล่นงานเอาละครับที่หนึ่งตีซ้าย ลากมาฟันด้วยศอกซ้ายวางด้วยแข้งเติมมาอีกแล้วครับมาเป็นระลอกระลอกเลยครับ
หมัดเดียวไม่เคยออกครับออกมาเป็นชุดครับทางด้านที่หนึ่งหมัดเท้ากับศอกจัดหนักจัดเต็มครับเติมเกมมาเรื่อย
คิริวยังเค้นศักยภาพแล้วก็โชว์แสงยานุภาพได้ไม่เต็มที่ครับดูครับเพราะว่าขยับปุ๊บซ้ายของที่หนึ่งมาทันทีอีกแล้วครับจับได้มัดได้แล้วเป้าเป็นนานคิริวที่ฟันก่อนครับ หัวร้อนเลยครับจับตี ที่หนึ่งพยายามจะเกาะในครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาเพียงแค่1นาทีเท่านั้นครับ
ที่หนึ่งเดินต่อครับพยายามเค้นไปที่วงในจับมาเสียบไม่ต้องจับก็แตะตีครับตอนนี้เอาละครับคิริวยังมีฤทธิ์มีเดชครับพยายามลดลงตัวมาที่หนึ่งจับในได้ไล่แขนมาเสียบซ้าย
โอ้โหนี่ครับอาศัยลูกตื้อความนัวเนียครับที่วงใน เพราะว่ารู้ครับว่ามวยหมัดนั้นต้องแก้ด้วยเข่าครับ เอาละครับ พุ่งเข้ามาเสียบซ้ายอีกครั้งคิริวพยายามจะยิงด้วยกำปั้นขวาตรงเอาละครับเอ้าฮุกซ้ายครับเฉียดไปครับแล้วตีเลยครับที่หนึ่ง โอ้โหนี่แหละครับ ประมาทไม่ได้สักเสี้ยววินาทีครับ
ยังมีโอกาสครับคิริวต่อยหมัดซ้ายหมัดขวามีที่หนึ่งจับในได้มัดอีกแล้วครับมัดลูกนี้มัดแล้วไม่ตีครับ
ทีมงานชูกำปั้นขึ้นมาครับคิริว บอกให้ต่อยครับ แต่ว่าระบบการตัดสินใจดูครับพอง้างขยับครับฮุกซ้ายมาไม่โดนเจอซ้ายทันทีครับ
เข้าข่ายว่าคิดได้แต่ทำไม่ได้ครับคิริวจินตนาการยังพอมีครับแต่เดินเข้าไปนี่โดนแข้งซ้ายโต้มาตลอด
เอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับในคู่ที่3ของรายการระหว่างไทยกับรัสเซียรุ่นพิกัดน้ำหนัก66กิโลกรัมครับ คิริวสมินอฟจากรัสเซียในมุมน้ำเงินครับกับที่1อโยธยาไฟยิม โอ้ดูภาพช้าครับทิ้งด้วยศอกซ้ายแล้วเสียบด้วยซ้ายครับที่1เปิดเกมเข้าใส่ก่อนทันทีครับต้นยกที่3แต่ว่ามีจังหวะที่คิริวพยายามจะบวกด้วยศอกขวาสวนเข้ามาครับ มีจังหวะที่เผลอไม่ได้กับพริบตาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องได้ครับ ดูครับต้องตะเกียกตะกายพยายามจะคว้าเพราะว่าอยู่ห่างมีหมัดมีศอกแบบนี้ครับ นี่จังหวะขยับเข้ามาคิริวกระแทกด้วยขวาตรง พยายามจะย้ำแต่ว่าวันนี้ไม่แม่นครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นไปฟังคำตัดสินบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, before we go to the judge decision, let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
Max Muay Thai Mobile App.
Both fighters reach 90 degrees and the ball receive the bonus 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner ที่หนึ่งอโยธยา Fight Gym.
Fight Super Bonus.